แต่ก่อนจะเข้าคลิปครับผม ผมก็ขอขายของซะหน่อยครับผมกับเกรเน่แบรนด์ธัญพืชอร่อยที่เอื้อมถึงได้ ตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ครับ กับเกรเน่ plus อัลมอนด์คุกกี้ผสมธัญพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตอัลมอนด์แป้งสาลีไม่ขัดสี สูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาลครับผม มีด้วยกัน สอง รสชาติ Cranberry White Chocolate Chip และ Cookie and Cream หาซื้อได้แล้ววันนี้ครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ และเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาทครับ พิเศษสามารถนำไปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ เกรเน่ Snack ด้วยครับ ด้วยการนำใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์หรือว่า เซเว่น Delivery ไปแลกได้เลยครับ แต่ถ้าบอกว่าคุณซื้อเกรเน่แล้วมาจากเพจ Light Fury ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากเลยครับ แต่อย่าไปบอกพนักงานเซเว่นนะ บอกแอดมินเพจครับผม หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ อันแน่ Snapfire โชว์ Snapfire โชว์รูบิกบิงมา จะจับ แต่ลุระยะ โอ้ไทนี่เบรกจังหวะ stun สองไป แต่ว่านูบโรเลียนเดอร์มาจี้มิโคโตะผม 23 หลบมุมอยู่ อ้าวอ้าวนูบชนเจอแล้วโซนแบเชอร์ แล้ว บังคับใจ บี เค บี โดดรีเลือดแล้วโคโนสวนแล้วผม แต่ว่า damage ล่ะ โอราอ้าว โดนดูมต่อว่ะ โอ้แย่แล้วก๊อปดูมไม่ได้ผมแต่ทีบีไม่ได้ Sunder ผมตรงนี้ buyback เลยครับทางฝั่งของเควสโอมาจับยกได้เป็นมิโคโตะตรงนี้เฮกจับมิโคโตะไว้ แล้วริวเชเดอร์ที่ชุดหนึ่งก่อนจะตายเองครับผมมาลิกปาด double kill ไป แต่ได้ทางด้านของโอมาก่อนตายนะมิโคโตะฝั่งของเควส buy เรื่อยๆครับผมสเลนเซอร์ก็ buy ตรงนี้ ที เอ สองพัน ตามมาไล่จัดการแจ๊บต่อครับผมแจ๊บ buyback เขาไม่สนใจเลนเลนนี้แล้ว creep ไม่ชนะตลอดเวลาเขาสนใจแค่คุมเลนบนทำ creep สูงๆเลนบนแล้วเตรียมเข้าโรชาน ward set up เรียบร้อย ที บี ไว้ยี่สิบห้าครับแล้วกูดาวซันเดอร์แล้วโผล่มาเปิด 23 ก่อนมาเดิมเฮกใส่ฟอร์ตาฟช่วย save คุกกี้ช่วย save 23 โดนมาโคโนสวน แล้วมอลติเมอร์คิสริวเชเดอร์จ่ายไปแล้วมอลติเมอร์คิสไม่จ่าย โอ้โคโนสองรอบจะปัก Tombstone save save ที บี ที บีโดนไปสองโคโนไม่ไหวต้อง buyback สู้ และทิปซอโดนดูมผมแจ๊บรีเฟชเชอร์เตรียมตัวต่ออีกรอบหนึ่งครับผมจะยัดดูมดาบไฟ stun ไปมาลิกโดนไฟ burn จนตาย เอช พี เปอร์เซ็นต์ damage ตรงนี้ก๊อปคุกกี้มาได้ครับผมเควสสองคนที่โดนโฟกัส buyback หมดเลย buyback มาแล้วจะโดนดูมซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ เพราะโดนโคโนตาย โอ้คิว toss เข้ามาใส่ดูม oh my god แล้วตายเลยครับทีบีโอ้โหดูดูมยืนรอไถแล้วครับ ลุกขึ้นมาปุ๊บโดนดาบไฟเหยียบ 23 โฟกัส ที เอ สองพัน ที เอ สองพัน โดนดูมไถอย่างต่อเนื่องไม่ให้จ่าย skill แล้ว Tombstone save ทุกคนตี Tombstone มาลิกเข้าไปขวางอย่าฆ่าทีบีเรา save ที เอ สองพันไม่ได้ ที เอ สองพันต้องการซันเดอร์ซันเดอร์ทันว่ะโอ้ 23โดนมาโคโดแต่ว่ารอบนี้ ตายไม่เอ่ยแจ๊บกลางดูมแล้วแล้วตายครับผมโดนริวเชนเดอร์จากนอกโคโนซัดเข้าไปด้วยแจ๊บเอาดูมไปไถจัดการทางด้านนูบได้หนึ่งคนและนูบตายคา บี เค บี ไปเลย เสียสองตัวคอไปแล้วไปต่อที่มาลิกซึ่ง buyback มาเจอริวเชนเดอร์บ้างจะมีคนตกขี้ใหญ่ครับผมเรียบร้อย ปั๊ปปี้เดินเข้ามามงให้ก่อนจังหวะแรกปึ๊บปั๊ปปี้เดินเปิดแบบเจอแล้วคริสตัลลิสเป่งก๊อตแต่อะไรโดนเฟียริงเชนอยาก fight เหรออยากเปิดเหรอจ่าย บี เค บี สิเข้ามาเจอไมเดนไมเดน บี เค บี และ Freezing Field สวนเอา armor ครับผม Freezing Field armor สี่สิบเอ็ดโอ้โหแล้วใส่ Surge ให้กับไมเดนด้วยไมเดนเต้นใน fight แล้วเจอ Frostbite จับเรียบร้อยเซอร์เวน โอ้โหเซฟได้หลับเซตแล้วก็ Black Hole ดูอีกสามแบบโคตร god ซีเคท เล่า พี แอล defend บ้านคนเดียวนะ เห็นชานส่ง creep มาครับ Dark Troll Summoner คือด้วยกระแส creep แล้วก็เรื่อง tower มันโคตรได้เปรียบมากสำหรับ Talon เว้ย เควสคือ comeback ยากมากแค่หลุดนิดเดียวก็คือแบบระเบิดเลยสโมมาแล้วโอมา เอ้าเปิด fail แต่ว่า vacuum ได้สามครับผมตรงนี้โอมาตาย buyback กลับมา นูบโดนโฮกไปครับเสียจังหวะมากๆแล้วก็โดนโฮกซ้ำอีกรอบหนึ่งจากรีเฟชเชอร์ปัก Tombstone save นูบไว้ก่อนส่วนทางด้านมาลิกที่ออกมาเปิดนั้นวาง ward ทิ้งก่อนตายครับกดกดรีเฟชเชอร์ไว้มิโคโตะโดนล่างเพียวสกรรมตายไปพร้อมกับคิว ที เอ สองพันหาเป้าหมายต่อครับผม jabz โดนขึ้นเสียงกระแทกจากไพมอลบีสโดนปิด passive ไปด้วยตรงนี้เพอร์ไลท์จับแบบนานมากๆจนทางด้าน 23 เสียจิตเลย จับแบบนานจริงๆตรงนี้ jabz กด บี เค บี มายื้อแล้วกองตูมตูมตูมโอ้โหกองแม่งส่งพลังอีกแล้วแต่ว่า 23 ลุกขึ้นมาแล้วโดนเฮกเฮกเสร็จปุ๊บ 23 จ่ายเลดนูริไฟจัดการโอมาได้ back ไปครับผมแล้วยืนขวนกับ ที เอ สองพัน ที เอ สองพันนักไคไม่ยอมให้ขวนง่ายๆ jabz กดบอลโซนยื้อต่อแล้ว vacuum ครับผมตรงนี้ ทางด้านออกมาลิก buyback หลอมไม่ได้ buy อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้รอดตายเหรอผมนึกว่ามาลิกตายไปแล้วเนี่ย ยี่สิบสาม buy มาเติมครับผม buy สู้ buy ครับตรงนี้เข้ามาถึงปุ๊บสิงเติมเลือดให้กับ jabz ก่อนแล้ว jabz เอาขึ้นกองกระแทก ที เอ สองพันแต่เริ่มจะไม่เข้าแล้วมิโคโตะโดนโฟกัสแต่คิวมาลาโซ่จับตัดจังหวะจ่าย damage ของฝั่งเควสได้พอดีคราวนี้โดนโนริฟายตายตายแล้ว drop Tombstone แล้วมี buyback ครับผม buy กลับมาสู้ต่อ 23 เคลียร์ Tombstone ก่อนตอนนี้ ที เอ สองพันหาเป้าหมายของเขาครับผมแต่โดน Flame Break ขัด ที เอ สองพันบอกจะตีแค่นี้มันโฟกัสบ้านแล้วมาลิกวาง ward ไว้ครับผมมาลิกไม่ไหวครับโดน 23 คนตาย double kill แล้วก่อนตายคือทิ้ง skill ทุกอย่างไว้ jabz โฮกไม่สนใจครับผมจะตีบ้านอย่ามายุ่งตรงนี้ ที เอ สองพันบอกสนใจหน่อยไม่จิ้มฟันไม่จิ้มฟันเคาะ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 อย่าตีบ้านสนใจกูไม่มีใครสนใจ ที เอ สองพันเลยครับผมและโดนเรเดียนกับคลื่นเสียงกระแทกจนตายและเป็น triple kill 23 ก่อนจบเกม team wipe ครับ คือคนที่ buyback มามีโคโตะครับผม คิวเข้าไปเปิด เปิดปุ๊บ กระทืบหลับเซตต่อ แล้วโดมสามเล็ง damage ตีคิว คิวตาย buyback ครับผม และมีประกันชีวิต อ่ะ แต่ว่าอีออนดิสนี้โดนล้างครับโดยโนรีไฟยังไงต่อ เวฟฟอร์มไปฆ่าเมเก้เมเก้ไม่ได้กลับขากลับแล้วเปิด บี เค บี เร่ง damage ฆ่าตะพะใส่กันตายครับผม 23 เลยไม่สามารถพลิกคาดเมเก้ได้ jabz โดน Hex แต่มีเซิร์กครับผม reset ถอยไป 23 พุ่งมาอีกแล้วมาที่นิชาอาวารันเซตให้เพื่อนนี้ 23 ตี 23 ก็มาเป็นเฟลสวอยและแว็กคุ้มมาได้มา สอง ตัวผมรูบิก buyback ทางด้านน้องแฟนโกได้ back ครับผมแล้วเวฟฟอร์มไปเล่นบนน้ำพุเลย จัดการเมเคตัวใหญ่ได้แล้วเมเคตาย ไม่มี carry แบบนี้เหลือใครอะคนแบกคนสุดท้าย ใส่นั่นเองครับผม แต่อะไร โอ้โห แบ็กทอสครับผมไปเอาไซออกมาจากบ้านด้วย อยากแบกมากก็มาแบกเร็วตอนเนี้ย เหลือกัน ห้า ต่อ สามผมทีม Liquid กับ carry ที่ไม่ใช่ carry จริงๆใส่ทำไง ใส่มาตีบ้านแย่แล้วเบดเลสเบดเลส กด Fortify Fortify ฝั่งของ Talon ไม่มี Fortify ครับผมต้องกลับมากันนะ หรือจะวัดตีไปเลยโดนห้ามตีอีกแย่แล้วใส่มันจะชนะแล้วครับผมใส่จะชนะแล้ว แค่ตีบ้านเท่านั้น โอ้ my god โอ้ my god มันออกมาแบกจริงๆ เขาออกมาแบกจริงๆครับ